สวัสดีค่ะครูชื่อครูนุ่นนะคะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องของพันธุกรรมค่ะ พันธุกรรมหมายถึงอะไร เรามาศึกษากันในเนื้อหาบทนี้กันเลยนะคะ เรื่องพันธุกรรมนะคะ วัตถุประสงค์ที่ครูจะสอนในเรื่องพันธุกรรม ก็คือต้องการอธิบายกระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมนี้ เรามาดูกันว่าลักษณะทางพันธุกรรมที่เป็นไปตามกฎของเมนเดลนั้นเป็นยังไง ส่วนข้อ 2 บอกลักษณะของตนเองค่ะ ที่ได้รับจากการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม ข้อ 3 อธิบายความแปรผันทางพันธุกรรมค่ะ ซึ่งความแปรผันทางพันธุกรรมนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 แบบค่ะ ก็จะมีความแปรผันทางพันธุกรรมแบบต่อเนื่อง และความแปรผันทางพันธุกรรมแบบไม่ต่อเนื่องค่ะ ข้อ 4 ค่ะ อธิบายลักษณะโรคทางพันธุกรรมที่เกิดจากความผิดปกติของยีน และข้อ 5 อธิบายความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายและโครโมโซมเพศ ที่ก่อให้เกิดโรคทางพันธุกรรมนั่นเองค่ะ สำหรับหัวข้อที่ครูจะสอนในเรื่องของพันธุกรรมนะคะ ก็จะมีกระบวนการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม เกี่ยวกับเรื่องโครโมโซมและสารพันธุกรรมค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะเข้าเรื่องพันธุกรรม เราต้องทราบก่อนว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ มีการแบ่งเซลล์อย่างไร และการแบ่งเซลล์นั้นมีความสำคัญต่อกระบวนการทางพันธุกรรมยังไงนั่นเองค่ะ การแบ่งเซลล์นะคะ จะประกอบด้วยกัน2ขั้นตอนคือข้อ 1 นะคะ เป็นการแบ่งนิวเคลียสค่ะ การแบ่งนิวเคลียสนะคะ จะเป็นการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิสและการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโอซิสค่ะ ข้อ 2 นะคะ จะเป็นการแบ่งไซโทพลาซึมค่ะ เมื่อเซลล์นะคะมีการแบ่งนิวเคลียสสิ้นสุดลงแล้ว ต่อมาก็จะมีการแบ่งไซโทพลาซึมต่อจากการแบ่งนิวเคลียสนั่นเองค่ะ ซึ่งการแบ่งไซโทพลาซึมนะคะ เราก็จะแยกเป็นในเซลล์สัตว์นะคะ จะเป็นการแบ่งโดยที่เยื่อหุ้มเซลล์นะคะ มีการคอดกิ่วไปค่ะ ส่วนในเซลล์พืชนะคะ จะมีการสร้างเซลล์เพจเกิดขึ้นนั่นเอง เยื่อหุ้มเซลล์คอดกิ่วนะคะ เราจะพบได้ในเซลล์สัตว์ค่ะ ส่วนการสร้างเซลล์เพจเราจะพบได้ในเซลล์พืชค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสก่อนกันเลยค่ะ การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ จะเป็นการแบ่งเซลล์ค่ะ เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ร่างกายไมโทซิสนะคะ จะเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวนเซลล์ร่างกายค่ะ จะเป็นการเพิ่มจำนวนเซลล์ร่างกายนะคะ ที่พบได้ทั้งในเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ค่ะ โดยการแบ่งเซลล์นะคะ จะมีการแบ่งตัวตลอดเวลาค่ะ เพื่อทดแทนเซลล์ที่ได้ตายไปแล้ว อย่างเช่น เซลล์ไขกระดูก เซลล์ผิวหนังนั่นเองค่ะ แต่การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ สำหรับในเซลล์ประสาทค่ะ และเซลล์กล้ามเนื้อลาย เซลล์กล้ามเนื้อเรียบ และเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจนะคะ จะมีการพัฒนาจนเป็นรูปร่างและหน้าที่เป็นพิเศษค่ะ หรือว่าเซลล์ต่างๆ มีการแบ่งเซลล์และพัฒนาไปเป็นหน้าที่ชัดเจนแล้ว ทั้งหมดนี้จะหยุดการแบ่งเซลล์ค่ะ จะไม่มีการแบ่งเซลล์เมื่อทุกอย่างพัฒนาไปเป็นหน้าที่และมีรูปร่างชัดเจนค่ะ สำหรับในเซลล์พืชนะคะ ส่วนของโครงสร้างที่มีอายุมากค่ะ ประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อถาวรนะคะ จะไม่มีการแบ่งเซลล์เพิ่มเติมอีกแล้วค่ะ แต่บริเวณที่มีการแบ่งเซลล์เพิ่มเติมนั้น จะพบได้ที่บริเวณส่วนปลายราก บริเวณส่วนปลายยอด และบริเวณส่วนเนื้อเยื่อเจริญค่ะ ตรงนี้นะคะจะมีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสอยู่ตลอดเวลานั่นเอง การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ จะแบ่งออกเป็นได้ทั้งหมด 5 ระยะค่ะ ระยะแรกนะคะเป็นระยะอินเตอร์เฟสค่ะ ต่อมาโพรเฟสต่อด้วยเมตาเฟสแอนาเฟสและเทโลเฟสค่ะ ระยะอินเตอร์เฟสนะคะ จะเป็นระยะที่เราเห็นโครมาติดนะคะ ขดกันเป็นขดๆอยู่ในเซลล์นั่นเองค่ะ ต่อมาระยะโพรเฟสนะคะ เราจะเห็นเป็นชุดของโครโมโซมชัดเจน เห็นเป็นแท่งโครโมโซมค่ะ เห็นแท่งโครโมโซมชัดเจนที่ระยะโปรเฟสนะคะ และสามารถเห็นได้ชัดเจนเพิ่มขึ้นเมื่อเข้าสู่ระยะเมตาเฟสค่ะ ระยะเมตาเฟสนะคะ โครโมโซมค่ะ จะมีการเรียงกันอยู่ตามแนวแกนกลางของเซลล์ และในระยะเมตาเฟสนี้เราจะใช้นับจำนวนชุดโครโมโซมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นระยะแอนาเฟสค่ะ ระยะแอนาเฟสนะคะ จะเป็นระยะที่มีการแบ่ง ซิสเตอร์โครมาติดค่ะ แบ่งซิสเตอร์โครมาติดออกจากกันทำให้ต่อมาในระยะเทโลเฟสนะคะ จะมีการคลอดกิ่วของเซลล์ค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าในเซลล์สัตว์เราจะเห็นการคลอดกิ่วของเซลล์เกิดขึ้น เป็นการบอกว่า 1 เซลล์เริ่มต้น สามารถได้ 2 เซลล์ เมื่อสิ้นสุดการแบ่งเซลล์ที่ระยะเทโลเฟสค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการกระบวนการการแบ่งเซลล์โดย เป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสค่ะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ จะเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงของจำนวนชุดโครโมโซมนะคะ โดยจำนวนชุดโครโมโซมค่ะ จะลดลงครึ่งหนึ่ง ก็คือจาก 2n จะเป็น n นะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสค่ะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ระยะ คือไมโอซิส 1 ที่ประกอบด้วย อินเตอร์เฟส 1 โปรเฟส 1 เมตาเฟส 1 แอนนาเฟส 1 และเทโลเฟส 1 ค่ะ และต่อมาก็คือระยะไมโอซิส 2 นะคะ ซึ่งประกอบด้วยโปรเฟส 2 เมตาเฟส 2 แอนนาเฟส 2 และเทโลเฟส 2 ค่ะ เรามาดูการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสกันนะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสจะเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ จากที่ครูได้บอกไปตอนแรกนะคะ ว่าการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสสามารถแบ่งออกเป็นได้ไมโอซิส 1 และไมโอซิส 2 ค่ะ ไมโอซิส 1 นะคะ ก็จะประกอบด้วยระยะโปรเฟส 1 ก็คือเราจะเห็นโครโมโซมนะคะ จับคู่หรือว่าอยู่กันเป็นกลุ่ม เห็นได้ชัด จะเห็นเป็นแท่งโครโมโซมค่ะ ต่อมาเมตาเฟส 1 โครโมโซมจะเรียงกันอยู่แกนกลางนะคะ อนาเฟส 1 จะมีการแยก ของ โฮโมโลกัสโครโมโซมค่ะ และเทโลเฟส 1 เราจะเห็นเซลล์คลอดกิ่วนะคะ จะเห็นได้ว่าจาก 1 เซลล์ค่ะ จะได้เท่ากับ 2 เซลล์ เมื่อสิ้นสุดระยะไมโอซิส 1 ต่อมานะคะในไมโอซิส 2 ค่ะ 2 เซลล์ที่ได้จากไมโอซิส 1 นะคะ จะมีการแบ่งเซลล์เพิ่มขึ้นก็คือ มีการ โครโมโซม เข้าคู่ที่ระยะโปรเฟส 2 ค่ะ และโครโมโซมเรียงกันอยู่แกนกลางที่ระยะเมตาเฟส 2 ต่อมานะคะมีการแยกซิสเตอร์โครมาติดค่ะ ที่ระยะแอนนาเฟส 2 ค่ะ และระยะเทโลเฟส 2 นะคะ มีการคลอดกิ่วของเซลล์เกิดขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการแบ่งไซโทพลาซึมนั่นเอง และเมื่อสิ้นสุดกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหรือว่าเป็นกระบวนการแบ่งเซลล์เพื่อให้ได้เซลล์สืบพันธุ์นะคะ จะได้สิ้นสุดที่ระยะเทโลเฟส 2 นะคะ จะได้เซลล์ทั้งหมด 4 เซลล์ค่ะ จากที่ครูได้บอกไปนะคะ ไมโตซิสเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกาย เมื่อสิ้นสุดการแบ่งเซลล์จะได้ทั้งหมด 2 เซลล์ค่ะ แต่ไมโอซิสจะเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ เมื่อสิ้นสุดการแบ่งเซลล์จะได้ทั้งหมด 4 เซลล์นั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามาเริ่มทำโจทย์ข้อแรกกันเลยนะคะสำหรับโจทย์ข้อแรกนะคะ โจทย์ถามว่าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งค่ะ มีการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ การแบ่งเซลล์ไมโทซิสเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายค่ะ โดยที่เซลล์เริ่มต้นมีทั้งหมด 5 เซลล์ และมีจำนวนชุดโครโมโซมเป็น 4n เท่ากับ 8 นะคะ โจทย์ถามว่าเมื่อแบ่งเซลล์ทั้งหมด 3 รอบ จะได้จำนวนเซลล์สิ้นสุดทั้งหมดกี่เซลล์ และมีจำนวนชุดโครโมโซมเท่าไหร่ค่ะ การแบ่งเซลล์ 1 เซลล์นะคะ ในการแบ่งแบบไมโตซิสซึ่งแบ่งเซลล์ร่างกาย เมื่อสิ้นสุดกระบวนการแบ่งเซลล์นะคะ จะได้เซลล์ทั้งหมด 2 เซลล์ค่ะ และมีจำนวนชุดโครโมโซมเท่าเดิม ดังนั้นจากโจทย์นะคะบอกว่าเซลล์เริ่มต้น 1 เซลล์ค่ะ แบ่งเซลล์รอบที่ 1 จะได้เซลล์ทั้งหมดเท่ากับ 2 เซลล์ค่ะ และเอา 2 เซลล์นะคะมาเป็นเซลล์เริ่มต้นในรอบที่ 2 ค่ะ ก็จะได้เซลล์ทั้งหมด 4 เซลล์ 4 เซลล์มาเป็นเซลล์เริ่มต้นในรอบที่ 3 นะคะ ก็จะได้เซลล์ทั้งหมด4คูณ2เท่ากับ 8 เซลล์ค่ะ ดังนั้น การแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสโดยมีเซลล์เริ่มต้นทั้งหมด 5 เซลล์นะคะ เราก็จะนำ 5 เซลล์นะคะ คูณกับทั้งหมดการแบ่งเซลล์ 3 รอบก็คือได้ 8 นะคะ 5คูณ8จะเท่ากับ 40 ค่ะ โดยจำนวนชุดโครโมโซม การแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสจะได้ชุดโครโมโซมเท่าเดิม ดังนั้นจำนวนชุดโครโมโซมก็จะเท่ากับ 4n เท่ากับ 8 เท่าเดิมนั่นเองค่ะ ในการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสนะคะ จะมีสูตรการคำนวณคือ 2 ยกกำลังด้วยจำนวนรอบการแบ่งเซลล์ค่ะ และคูณด้วยจำนวนเซลล์เริ่มต้นนั่นเอง แบบที่ครูได้แสดงให้ดูในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี้นะคะ และโจทย์ข้อต่อไปค่ะ โจทย์ถามว่าสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งค่ะ มีการแบ่งเซลล์ แต่แบ่งเซลล์แบบไมโอซิส การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนั้นจะเป็นการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ โจทย์ถามว่าถ้ามีเซลล์เริ่มต้น 3 เซลล์ที่มีจำนวนชุดโครโมโซมเป็น 4n เท่ากับ 8 นะคะ เมื่อแบ่งเซลล์ทั้งหมด 1 รอบ จะได้จำนวนเซลล์สิ้นสุดทั้งหมดกี่เซลล์ และมีจำนวนชุดโครโมโซมเท่าใดนะคะ การแบ่งเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ ในร่างกายของเรานะคะ การแบ่งเซลล์สืบพันธุ์จะมีการแบ่งเซลล์ทั้งหมดเพียงแค่ 1 รอบต่อครั้งค่ะ จะไม่มีการได้ลูกเซลล์แล้วก็ จะมีการแบ่งเซลล์รอบต่อไปตามมานะคะ การแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสหรือแบ่งเซลล์สืบพันธุ์นะคะ 1 รอบ เราจะได้เซลล์สิ้นสุดในการแบ่งเซลล์ทั้งหมด 4 เซลล์ค่ะ ซึ่งมีจำนวนชุดโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นจากโจทย์ค่ะ เซลล์เริ่มต้น 1 เซลล์ แบ่งเซลล์ 1 รอบจะได้ทั้งหมด 4 เซลล์ โจทย์กำหนดว่าเซลล์เริ่มต้น 3 เซลล์ค่ะ แบ่งเซลล์ 1 รอบ ก็จะได้เท่ากับ3คูณ4เท่ากับ 12 เซลล์นั่นเอง และมีจำนวนชุดโครโมโซมลดลงครึ่งหนึ่ง ดังนั้นจาก 4n เท่ากับ 8 ลดลงครึ่งหนึ่งก็คือหาร 2 ค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 2n เท่ากับ 4 นั่นเอง ดังนั้นสูตรการคำนวณการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะคะ ก็จะเป็น 4 คูณด้วยจำนวนเซลล์เริ่มต้นนั่นเองค่ะ เมื่อทราบเกี่ยวกับเรื่องการแบ่งเซลล์ของเซลล์ร่างกายและเซลล์สืบพันธุ์แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเซลล์ร่างกายโดยการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสและการแบ่งเซลล์สืบพันธุ์โดยการแบ่งเซลล์แบบ ไมโอซิสค่ะ ในลำดับต่อมานะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ มาจากการศึกษาด้าน พันธุกรรมของเมนเดลนั่นเองค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตที่เมนเดลได้นำมาใช้ในการศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ก็คือ ต้นถั่วลันเตาค่ะ การศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดลนะคะ จะใช้ทั้งหมด 7 ลักษณะค่ะ โดยแต่ลักษณะนะคะ จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนค่ะ เช่น ลักษณะต้นสูงกับลักษณะต้นเตี้ย ลักษณะเมล็ดกลม กับเมล็ดขรุขระค่ะ โดยต้นถั่วลันเตาที่เมนเดลได้นำมาใช้ในการศึกษาการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ จะต้องนำต้นถั่วลันเตาที่เป็น พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้ทั้งคู่นั่นเองค่ะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดลนะคะ เมนเดลเรียกลักษณะที่ปรากฏในรุ่นลูกรุ่นที่ 1 ซึ่งมีลักษณะเม็ดกลมและลักษณะต้นสูงว่าลักษณะเด่นค่ะ ลูกที่ปรากฏในรุ่นที่ 1 นะคะ จะเรียกว่าลักษณะเด่น หรือว่า dominant ค่ะ ส่วนลักษณะที่ไม่ปรากฏในรุ่นที่ 1 แต่กลับมาปรากฏในรุ่นที่ 2 นะคะ จะเรียกว่าลักษณะด้อยค่ะ หรือคือ recessive นั่นเอง เช่น ลักษณะต้นเตี้ยค่ะ เมนเดลสังเกตว่าลักษณะด้อยนะคะ จะไม่ปรากฏในรุ่นที่ 1 ค่ะ แต่จะปรากฏในรุ่นที่ 2 โดยอัตราส่วนระหว่างลักษณะเด่นกับลักษณะด้อย จะมี อัตราส่วนเป็น 3 ต่อ 1 ค่ะ ในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดนะคะ จะมีหน่วยควบคุมลักษณะแต่ละลักษณะที่สามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปยังลูกได้ โดยหน่วยควบคุมลักษณะแต่ละลักษณะที่มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนี้เราจะเรียกหน่วยนั้นว่ายีนค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะต้องมาทำความเข้าใจและรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมกันก่อนค่ะ คำศัพท์คำแรกที่ครูยกมาเลยนะคะ คือยีน ยีนหมายถึงอะไร ยีนคือหน่วยทางพันธุกรรมค่ะ ที่ควบคุมลักษณะต่างๆ ซึ่งสามารถถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งได้ หรือเรียกได้ว่าถ่ายทอดจากพ่อแม่ ไปสู่ลูกได้ค่ะ ยีนควบคุมลักษณะทางพันธุกรรม ครูยกตัวอย่างเช่น ยีนควบคุมสีในดอกไม้นะคะ ต่อมาคำศัพท์คำที่ 2 ก็คืออัลลิล อัลลิลเป็นหน่วยย่อยของยีนค่ะ ซึ่งอัลลิลนะคะจะอยู่กันเป็นคู่ๆบนตำแหน่งของยีนที่ตรงกันนั่นเองค่ะ โดยครูยกตัวอย่างยีนควบคุมสีดอกไม้นะคะ ยีนควบคุมสีดอกไม้จะมีอัลลิล R ใหญ่ ซึ่งเป็นลักษณะเด่นค่ะ ให้ดอกไม้สีแดง และมีอัลลิล R เล็ก แสดงลักษณะด้อยค่ะ ให้ดอกไม้สีขาวค่ะ ต่อมาคำศัพท์คำที่ 3 นะคะ คือคำว่า จีโนไทป์ค่ะ จีโนไทป์คือรูปแบบของอัลลิลที่เข้าคู่กัน การแสดงลักษณะให้เราเห็นนะคะ อัลลิลจะอยู่ลักษณะเดียวทำให้ไม่สามารถเห็นสิ่งที่ปรากฏได้ค่ะ ดังนั้นการเห็นสิ่งที่ปรากฏจะต้องมีอัลลิลมาเข้าคู่กันค่ะ โดยจีโนไทป์แบบแรกนะคะ ก็จะเป็น homozygous dominant หมายถึงเป็นพันธุ์แท้เด่นค่ะ อัลลิลที่มาเข้าคู่ ก็จะมีลักษณะเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ทั้งคู่นะคะ ต่อมา homozygous recessive ค่ะ หรือพันธุ์แท้ด้อย ก็จะมีตัวอักษรที่เป็นตัวเล็กค่ะ มาเข้าคู่กัน ต่อมานะคะคำที่ 3 ก็จะเป็น heterozygous ค่ะ hetero นะคะ คือผสม จึงเรียกได้ว่าเป็นพันทางหรือพันธุ์ลูกผสมค่ะ โดยจีโนไทป์ที่มาเข้าคู่นะคะ ก็จะเป็นอัลลีล R ใหญ่และอัลลีล R เล็กนั่นเองค่ะ คือการผสมระหว่าง พันธุ์แท้เด่น และ พันธุ์แท้ด้อยค่ะ คำที่ 4 นะคะที่นักเรียนควรทราบเลยก็คือคำว่าฟีโนไทป์ ฟีโนไทป์ค่ะ คือลักษณะของยีนที่ปรากฏ แสดงว่าสิ่งที่เราเห็นว่าดอกไม้มีสีขาว มีสีแดง อันนี้เรียกว่าฟีโนไทป์ค่ะ คือสิ่งที่เรามองเห็น หรือเป็นสิ่งที่แสดงออกมาให้เห็นนะคะ อย่างเช่น สีดอกไม้สีแดง สีดอกไม้สีขาว ตามที่ครูได้อธิบายไปเมื่อกี้นั่นเองนะคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมตามหลักของเมนเดลนะคะ จะมีกฎอยู่ด้วยกัน 2 ข้อค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ คือกฎของการแยกค่ะ กฎแห่งการแยกนะคะ คือยีนที่อยู่เป็นคู่กันนะคะ จะแยกออกจากกันค่ะ แยกออกจากกันในระหว่างการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ หรือระหว่างการแบ่งเซลล์แบบ ไมโอซิสนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น พ่อแม่นะคะ มีอัลลีล A ใหญ่ A เล็ก แม่มีอัลลีล A ใหญ่ A เล็ก ดังนั้นเซลล์สืบพันธุ์ที่ได้ค่ะ ก็จะมีการแยก A ใหญ่ออกมา แยก A เล็กออกมา แยก A ใหญ่ แยก A เล็ก เซลล์สืบพันธุ์ของพ่อก็จะมีอัลลีล A ใหญ่และ A เล็ก เซลล์สืบพันธุ์ของแม่ก็จะมีอัลลีล A ใหญ่และ A เล็กค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เป็นกฎแห่งการรวมกลุ่มอย่างอิสระค่ะ หลังจากที่แยกออกจากกันแล้วนะคะ แต่ละยีนค่ะ จะเข้าคู่กันอย่างอิสระ โดยให้ได้จีโนไทป์ที่กำหนดลักษณะในรุ่นลูกนั่นเอง จากข้อที่ 1 นะคะ ครูบอกว่าเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อเป็น A ใหญ่และ A เล็ก ของแม่เป็น A ใหญ่และ A เล็ก เราก็จะนำทั้งของพ่อและของแม่มาเข้าคู่กันค่ะ ของพ่อและของแม่เจอกันก็จะได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็ก และ A เล็ก A เล็ก นั่นเองค่ะ ดังนั้นจีโนไทป์ของลูกในรุ่น F1 หรือเรียกได้ว่าลูกรุ่นที่ 1 นะคะ ก็จะได้เป็น อัตราส่วน 1 ต่อ 2 ต่อ 1 เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ 1 ส่วน A ใหญ่ A เล็ก 2 ส่วนค่ะ แล้วก็ A เล็ก A เล็ก 1 ส่วนนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นกฎการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดลทั้ง 2 ข้อนะคะ ก็คือมีกฎการแยกและกฎการรวมกลุ่มอย่างอิสระค่ะ เรามาดูโจทย์ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของเมนเดลกันเลยนะคะ โจทย์ข้อนี้บอกว่าผสมถั่วลันเตาต้นสูงพันธุ์แท้ค่ะ และต้นเตี้ยพันธุ์แท้ ถามว่าต้นลูกที่ได้จะมีลักษณะอย่างไรและอัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ ต้นสูงพันธุ์แท้ค่ะ ครูกำหนดให้มีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ พันธุ์แท้นะคะ จะมีเหมือนกัน ต้นสูงพันธุ์แท้เป็นลักษณะเด่น ดังนั้นอัลลีลที่เข้าคู่ก็จะเป็นตัวใหญ่ทั้งคู่ค่ะ และต้นเตี้ยพันธุ์แท้จะเป็นลักษณะด้อยค่ะ อัลลีลที่เข้าคู่ก็จะเป็นตัวเล็กทั้งคู่นั่นเอง ดังนั้นจีโนไทป์ของต้นเตี้ยจึงเป็น T เล็ก T เล็กนะคะ กฎข้อแรกค่ะ การแยกตัวอย่างอิสระนะคะ เราจะแยก T ใหญ่ T ใหญ่ ต้นของต้นสูงพันธุ์แท้ค่ะ แล้วก็แยก T เล็ก T เล็ก ของต้นเตี้ยพันธุ์แท้ค่ะ และกฎข้อที่ 2 ก็คือเข้าคู่กันอย่างอิสระ เราก็จะนำ T ใหญ่ ของต้นสูงคู่กับ T เล็กของต้นเตี้ยค่ะ ก็จะได้ลักษณะ ที่ลูกมีลักษณะเป็น T ใหญ่ T เล็ก T ใหญ่ T เล็กทั้งหมด ค่ะ ลูกจะมีลักษณะ T ใหญ่ T เล็กนะคะ จะเป็นพันทางค่ะ หรือว่าพันธุ์ลูกผสม ดังนั้นนะคะ ลูกจะมีลักษณะต้นสูงค่ะ ซึ่งเป็นพันทางนะคะ มีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T เล็กในอัตราส่วน 100% ก็คือทุกต้นมีลักษณะแบบนี้นั่นเองค่ะ มาดูโจทย์ข้อต่อมากันเลยนะคะ โจทย์ถามว่าพ่อมีหมูเลือด A แม่มีหมูเลือด AB ค่ะ ลูกจะมีโอกาสมีหมูเลือดใดบ้างในอัตราส่วนเท่าใดนะคะ พ่อมีหมูเลือด A จะมีจีโนไทป์ของหมูเลือด A เป็น IA ใหญ่ IA ใหญ่ IA ใหญ่ I เล็กค่ะ ซึ่งเราไม่ทราบว่าพ่อมีจีโนไทป์เป็นหมูเลือด A ที่เป็นพันธุ์แท้ หรือว่าเป็นพันทางนะคะ ดังนั้นจึงสมมุติให้เป็น 2 กรณีค่ะ ส่วนแม่มีหมูเลือด AB ซึ่งมีจีโนไทป์แบบเดียวนะคะ ก็คือ IA ใหญ่ IB ใหญ่ค่ะ ในกรณีที่ 1 นะคะ บอกว่าพ่อมีหมูเลือด A ซึ่งมีจีโนไทป์เป็น IA ใหญ่ IA ใหญ่ ซึ่งเป็นหมูเลือด A พันธุ์แท้ค่ะ เมื่อแยกกลุ่มกันอย่างอิสระนะคะ ก็จะแยกของพ่อเป็น IA ใหญ่ IA ใหญ่ ของแม่เป็น IA ใหญ่ IB ใหญ่ค่ะ และเมื่อมาจับคู่กันนะคะ ก็จะได้จีโนไทป์เป็น IA ใหญ่ IA ใหญ่ ตรงนี้ก็จะให้เป็นหมู่เลือด A ค่ะ ส่วน IA ใหญ่ IB ใหญ่นะคะ จะให้เป็นหมู่เลือด AB นั่นเองค่ะ ในกรณีที่พ่อมีหมู่เลือด A เป็นจีโนไทป์ IA ใหญ่ IA ใหญ่นะคะ ลูกจะมีโอกาสได้หมู่เลือด A และหมู่เลือด AB ในอัตราส่วน 1 ต่อ 1 ค่ะ กรณีที่ 2 นะคะ พ่อมีหมู่เลือด A ค่ะ แต่เป็นจีโนไทป์ที่เป็นพันทางก็คือ IA ใหญ่ I เล็ก แยกของพ่อนะคะเป็น IA ใหญ่ I เล็ก ของแม่เป็น IA ใหญ่ IB ใหญ่ค่ะ และเมื่อเข้ากลุ่มกันอย่างอิสระนะคะ ก็จะได้เป็น IA ใหญ่ IA ใหญ่ IA ใหญ่ I เล็กค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่เลือด A นะคะ ส่วน IA ใหญ่ IB ใหญ่ก็จะเป็นหมู่เลือด AB ค่ะ และ IB ใหญ่ I ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่เลือด B นั่นเอง ในกรณีที่พ่อหมู่เลือด A แต่มีจีโนไทป์เป็น IA ใหญ่ I เล็กนะคะ ลูกค่ะจะมีโอกาสหมู่เลือด A AB และ B ในอัตราส่วน 2 ต่อ 1 ต่อ 1 นั่นเองค่ะ